ษตรนำไร่นำฮั้วนำสวนนำไร่นำนา
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม
ตื่นเช้ามานี่นกมันบินตัดหน้าเห็นรถเด้
เมื่อนี้มา
แล้วมาเซ็น
พอกันคลิปที่2แล้วนะครับ อยู่ในห้องทำงานนะครับ
เออ
คุณกำลังอัดเสียง
มันก็ไปรถเดี๋ยวหาอยู่หากินเดี๋ยวไม่ออกนะว่า
ลูกค้าเว้าอยู่ทางในนะครับ บอกแวะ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 ในรายการวิทยุนะครับ
แม่นแหละ
เงินเดือนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนาะ
แต่ว่าคนคู่มือนี่
นี่เครื่องนี้เป็นเครื่องอัดนะครับ
ตื่นขึ้นมาบ่ได้คุยกันจอแจวแจได้เปิดไผเปิดมันเลย
ก็
นี่หนักนี่
ลุยไปเรื่อยๆนะครับ อีก
เออ
หลายมือเติบอยู่นะครับ
ผู้นั้นว่าสิไปอันนี้ผู้นี้ว่าสิไปนี่
ในรายการนี้ ก็เฮ็ดงานไปแน
ตั้งนาฬิกาปลุกเลย่ ให้เฮือนเดียวกันตื่นขึ้นมาหากันบ่พอ
ก็จะ เมื่อนี่เป็นบ้าโซลาร์เซลล์
เออ เพราะว่านี่
ก็ติดตั้งแต่มื้อเช้าละติดเพิ่ม
แม่นบ่ คนเฮ็ดเกษตร
ตอนนี้มี3หลอดแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว
ประเพณีเปลี่ยนไป
ออกไปซ่องเมื่อกี้นี่
โอ้ยคนโบราณแต่ก่อนบ่ฟังบ่ฟังเด้
นะครับ ว่ามันเห็นไอ้สาวมินตาเพิ่นยัง
ดำหน้าจนว่าหุ่นเนาะ
คั่นสมผักจั่วๆอยู่
ประดับดินหุ่นเนาะ
ที่เอาไปกอบเบิ่งกัน
ภาษา
ประมาณนี้นะครับผม ได้ยินเสียงจั่วจั่วจั่ว ฮัลโหลสวัสดี
สบายดี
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 เอ้ามาวันนี้แล้วตะนี่
แล้วล่ะเด้
ป้าเธอ
เฮ็ดไวบ่
ขั้นสมหยังสมผักหยัง
ส้มผักกาด
สมผักกาดปัดผักกาดเขียวนะครับ
ผักกาดเขียว
อันนี้สมผักกาดเขียว
ยังบ่ทันเบิดเด้ยังหลายอยู่เดะ
ยังเก็บบ่เบิดเลย มันได้หลายก่อน
แม่น
อ๋อมันได้หลายบาทนี้ก็เลยอัน
พอก่อน
เอาซ้ำนี่ เดี๋ยวมันจะ กินบวด
แม่นกินบ่เบิด
มันแดดเนาะมันแดด
สองมื้อ ได้กิน
กามืออื่น มาสิมึงมื้อเช้าบ่น่าจะทันได้เป็นดอกแต่ว่ามื้ออื่นแลงหรือว่ามื้อฮื้อยามมื้อเช้าได้กินเลย
มื้อฮื้อยามมื้อเช้า
ก็พอดีได้เอามาสู่ลูกค้ากินเนาะ ก็เฮ็ดงานไปเนี่ย ก็เฮ็ดงานไปด้วยแล้วก็ทำนี่เด้ โซลาร์เซลล์อันตอนที่มินตากีเอ็น ผมก็มาติดโซลาร์เซลล์ตัวนี้ นะครับปีนจอจืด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 อยู่นี่ ทั้งคนก็ซักผ้า
ยังบ่ทันแล้วแต่เช้ายังบ่ทันแล้วอันนี้
อืดอืดอาดอาดอยู่นะ นี่ตัวนี้มาติดตั้งตัวนี้เมื่อกี้นี่ ตัวนี้ครับนี่ก็โซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการประหยัด ถามว่ามันหุงหลายบ่ มันก็พอได้พอมีแสงนะครับบ่รู้ว่าสิใช้ได้โดนปานใด แต่ว่าสู่ตัวนี้บ่ได้นะครับอันนี้เป็นสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ LED เนาะ เสียบไฟนี่อันหุงจ้าเลยตัวนี้ พูนตัวหนึ่งผมไปติดไว้พุ่น ติดไว้ให้มันหุงทั้ง หน้าบ้านนะครับทั้งสวนผัก ย่ำขึ้นผมบ่ได้ ตัวนี้ ติดตัวนี้นะครับ พูนแผงเอาขึ้นไว้ทั้งหลังคานะครับกล้อง วงจรตัวนี้ก็ จะได้เห็นหุงคักๆเมื่อนี้แดดนะครับพี่น้องเบิ่งแดดดู โอ้ยแดดแจ๋แดด จ้า คน เมื่อวานนี้ผมมาเก็บอันต้นนี้ล่ะ เนี่ย มันแก่กินบ่ทันนะครับที่มันทางออกมาโอ้ยงามหลายเหลี่ยมยุบๆอันผักกระโดน มองดู จังซี่ละตัวนี้ก็จะยิ่งไปทางนี้เป็น หน้าบ้านนะครับ เป็นบ้านๆ ส่วนผักตัวนี้กินบ่เบิดกินบ่ไหวนี่ แห้งขนาดผมเป็นผู้ฮดเองในมื้อเช้านี่ นะครับ ดินแห้งแล้วขนาดว่าฮดเปียกบักคัก ฮะอดสาเอา อันนี้ก็ผ่านแล้วนี่ผ่านมันจะเป็นช่วง บ่ายแล้วเนาะ บักเพียกคอแต่ว่าเฮาหดมันก็บ่เหี่ยวเด้ นะครับมันก็ฮอดแรงอยู่ ถ้าซิมแต่บักส้มเขียวหวานนี่ล่ะ โอ้ยเบิ่งลมพี่น้อง เบิ่งความลม พยากรณ์อากาศนะครับพยากรณ์อากาศก็คือ วันที่23ถึงวันที่25ให้เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง โอ้ยมาส่องเบิ่งบักเขือกินบ่ทันสุก <laughs> จนสุกเหลือง เอ้าคันสุกเหลืองก็เอาในมันเอาแกนมันไปหว่าน ปลูกนะครับ บักฮุงนี่ก็บ่ทันได้เป็นดอกให้นี่นั่นเป็นดอกเถอะบุ บักถั่ว ปลูกอันต้นไม้ไว้แล้ว อันเก่าก็บ่ทันได้เบิดหน่วยเด้ มันก็ยังยาวพุ่นน่ะยังเป็นพัวเป็นพวงอยู่ แต่ว่าต้นไม้มันนี่เห็นบ่ นี่ครับนี่ ปลูกทางกันมาแล้วเราก็จะมา ตัด ต้นเก่ามันออกนะครับ โอ้ ช่วงนี้ไปให้ลูกค้าอัดอยู่นะครับผมจับเวลาไว้ ก็ออกมาถ่ายบรรยากาศทางนอกสู่พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มักทั่วอันนี้ก็ยังได้กินนะครับ ดอกแค่มันสูงโพดผมจะได้ตัดลงอยู่นี่ สูง บ่ได้หาไม้สาวมาไว้แต่ต้อยกิน เรื่องเฮาบ่ใครกินมันปานใด หุ่นหดน้ำได้หดน้ำ หัวตะไคร้ทางขึ้น
กินผักกระโดนเจ้าละบ่
ฮะ
ผักกระโดนเจ้านะกินกับแจ่วนะ
ผักกระโดน ยังบ่ทันได้ เมื่อกี้นี่กินบักม่วง <laughs> กินบักม่วงหัวจัง หน่วยหนึ่ง อันนี้เฒ่าแก่เพิ่นเอามา ตั้งแต่อยู่บ้านเพิ่นนะครับนี่ น้ำดอกไม้หรือว่าหยังบ่นี่ เป็นหน่วยขาวๆนะครับเป็นหน่วยขาวๆแต่ว่ามัน บักม่วงมันแซ่บๆ เรียบร้อย เบิ่งทั้งพี่ มื้อนี้บ่ได้ซักอันซ้ำบ่
ซักซ้ำแล้วละเด้
ฮะ
อันนี้ซักผ้า
ซักซ้ำแล้วล่ะ อันนี้ซักผ้า
ผ้าเช็ดโต
โอ้ซักผ้าเช็ดตัว
แม่น
ผ้าเช็ดตัวนี่เสื้อแขนยาวบ่แม่นติน่ะ
เสื้อแขนยาวตัวหนึง
อ๋อ โอ้ผ้าเช็ดตัว <laughs> โอ้ผ้าเช็ดตัวบ่แม่นผ้าเช็ดมือเนาะลืม อ่ะ จะแล้วแล้ว
แล้วล่ะ
แต่ตัวนี้ของ
พูดตั้งแต่เช้าๆ
อันนี้บ่เก็บจักเทื่อดอกชุดนี้
อยู่จั่งซี้ล่ะ
ไม่มีการเก็บเนาะ
ตั้งเทื่อกับมา
เอ้า อีหยังมันนี่
ผ้านะ
ผ้า อ๋ออันนี้มันผ้ายายโตเด้นี่
เด้ บ่
แม่นผ้าพันคอยายโต แจ็คมันเอามาใส่
เออ
ฮะ
ซักปั่นแล้ว ก็
ก้อนนี่
บางนี่ให้เวลาเฮาย่าง
เวลาก็ดึง เวลาเนี่ยก็ดึง
เบิ่ง
เอาเลยนะครับดึงเอาแล้วก็ เหียซะ
เออเบิ่งเงินไทหัวเจ้าดู
เบิ่ง แต่ผมตั้งบ่เก็บไก่ซื่อๆนะครับ
ข้อยก็บ่เก็บในเบิ่งเทิงหัวเพิ่น
ยัง โอ้ <laughs>
อย่าไปเห็นร้อน
ก็เบิ่งห้าวตากผ้าของผู้ขา
ของเฮานี่บ่แม่นจั่งซี้เดะ
บ่เปียก อันนี้ก็แห้งก็เก็บนะครับของเฮาแห้งก็เก็บเอาก็สร้างเถอะความ
แห้งแล้วก็เก็บ
มันบอกได้ก็ทำบอกละ จะยังเข้าไปส่องเบิ่งลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่า ปล่อยไว้โดนก็บ่ได้นะครับเพราะเรามีภารกิจหน้าที่การเฮาบ่อยู่นำเพิ่นก็เป็นการไม่สบายใจถึงเฮาจะบ่ได้เฮ็ดหยังขอแต่ว่าเฮานั่งอยู่หั่นนะครับเฮานั่งอยู่หั่น แล้วมันก็ สบายใจเพิ่นนะครับเป็นมีความมั่นใจหรือว่ามีการที่ว่า จะ เกิดอิหยังอุบัติเหตุหยังขึ้นจะได้แก้ไขเหตุการณ์ได้ทันทีนะครับผม โทรมาได้เลยเด้อนี่ครับเห็นบ่เอาชัดๆ 0815445746 HD สตูห้องบันทึกเสียงนะครับเป็นที่ทำงานของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับอันนี้เป็นงานหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ถ่ายคลิปวิดีโอก็จะเป็นการ ฮะ โอเคครับเอาพัสดุโซลาร์เซลล์มาส่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ